หอมออีหมี วันนี้ใครก็กล่าวตึง เปิ้มจะมาจิกอีกหนึ่งจ่วยหน้าตึงเขาจึงเหอหมี ไอ้นั้นละมันหมีเป็นดาเต้ในป่าบ้านเราอะก็มี ถ้าเจอหมีตัวเป็นๆเราต้องเพ่นให้ถูกวิธี
จริงๆช่วงนี้คือช่วง มึงมาทำไมนะฮะก็คือเรามีแขกรับเชิญก็คือคุณช้างเพื่อนผมที่เราได้พูดถึงกันไปในเทปแรกทีนี้นี่คือจุดเกิดเหตุฮะ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วฮะ
หลังจากคลิปวิดีโอรายการครัวกากกากรายการสอนทำอาหารแนวใหม่ ถูกปล่อยออกมาผ่านเว็บไซต์ youtube.com ได้ไม่นาน ก็มีเสียงตอบรับจากผู้ชมอย่างล้นหลามนะคะ จนทำให้ในขณะนี้กลายเป็นรายการออนไลน์ที่มาแรงที่สุดในยุคนี้ค่ะ
จากนั้นทำไงต่อครับเพื่อให้ช็อกโกบอลของเราสมบูรณ์
บุคลิกในรายการครัวกากกากของเชฟหมีและน้าช้างดูจะขัดแย้งกับหน้าที่การงานของทั้งคู่
นี่นะฮะ เรานำช็อกโกบอลคลุกใน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ
ที่มีงานประจำเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยศิลปากร
เริ่มกันเลยดีกว่าฮะ
เชฟหมีหรือคมกฤษอุ่ยเต็กเคงอาจารย์ประจำภาควิชาปรัชญาคณะอักษรศาสตร์
ว่างไหมฮะไปเอาน้ำร้อนให้หน่อยฮะ
มหาวิทยาลัยศิลปากร
ถามว่าปริมาณเท่าไหร่
เล่าถึงที่มาของรายการครัวกากกากว่าต้องการสร้างความสนุกสนานในหมู่เพื่อนประกอบกับมีความสามารถในการทำอาหาร
เดาเอาครับ เดี๋ยวต้องชิมของแบบนี้ต้องชิมหมดอะไม่มีใครมาตรัสรู้หรอกว่า ต้องใส่มากน้อยแค่ไหนนะ
จึงลองทำรายการอาหารในรูปแบบของตัวเอง
ร้อนไอ้เหี้ยควันขึ้นเบาไฟหน่อยฮะ
ภายใต้ชื่อครัวกากกาก โดยไม่เคยคาดหวังว่าจะเป็นที่รู้จักในวงกว้างอย่างที่เป็นอยู่
เนยเริ่มละลายดีนะครับ กินเข้าไปทั้งลูกสิฮะ อร่อยมากครับ อร่อยอร่อยอร่อยมากใช่ไหมครับ อร่อยจริง เดิมนะฮะก็เราทำกับข้าวกินกันเองในหมู่เพื่อนนะครับก็ทำกินกันบ่อยๆแล้วบางทีก็ขี้เกียจก็ทำตามมีตามเกิดอะไรเงี้ยฮะทีนี้ก็เพื่อนที่เป็นผู้กำกับเนี่ยนะครับก็นึกสนุกก็เลย ถ่ายวิดีโอกันไว้อาศัยความเป็นเด็กสื่อสารมวลชนเก่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัดต่อกันด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็คงจะอยากส่งให้เพื่อนดูกันขำๆอะไรเงี้ยฮะทีนี้จากวงที่ดูกันขำๆในหมู่เพื่อนเนี่ยมันก็เพื่อนบางคนก็คงจะนึกว่ามันสนุกอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้คนอื่นดูต่อมันก็เลยค่อยๆกระจายจากจุดนั้นนะฮะคือจุดจริงๆก็คือต้องการให้เพื่อนดูกันนะฮะดูกันเองเอาสนุกเพราะทำอย่างนี้กันตั้งแต่สมัยเรียนแล้วฮะทีนี้เราก็คุยกันเล่นๆคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนสมัยเรียนเนี่ยเราก็มีคือผมเรียนวิทยุนะฮะแล้วก็กลุ่มเพื่อนที่เรียนนี่ก็จะเฮ้ยเรามาทำอะไรตลกๆนอกกรอบกันก็จะมีสถุนเรดิโอมีอะไรเงี้ยฮะทีนี้งั้นเราเอาครัวแบบ มึงมาพาโวยหน่อยอะไรเงี้ยครับก็เป็นครัวกากๆทีนี้กากก็อาจจะหลายความหมายก็คือกากก็คือกากแบบภาษาวัยรุ่นก็คือ พฤติกรรมกากๆคำพูดกากๆอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะกับของที่เรามานี่มันก็เป็นกากฮะที่เหลืออยู่ในตู้เย็นหรือไงเนี่ยครับแล้วก็สุดท้ายก็คืออาจจะหมายถึงเสียงหัวเราะอะไรเงี้ยกากๆเนี่ยนะฮะครับไม่ได้คิดว่าจะมีเสียงตอบรับเยอะขนาดนี้ฮะก็ มีเกิดมีแฟนขึ้นมาเกิดมี คนไปดูวิวกันมากมายอะไรเงี้ยครับก็เยอะเยอะอย่างที่ไม่ได้คิดไว้เลยฮะ คือผมรู้สึกคุยกับเพื่อนว่าเราทำกันเนี่ยเราอยากจะทำอาหาร บนความเป็นจริงนะฮะแล้วก็บนความรู้สึกแบบเพื่อนกินกันอ่ะฉะนั้นจริงๆในสถานการณ์ที่เราอยู่กันจริงๆเนี่ยเราไม่มีเวลาที่จะไปตลาดหรืออะไรเงี้ยบางทีมีอะไรอยู่ในตู้เย็นเนี่ยเราก็ ก็ต้องทำอะฮะทีนี้ก็เลยคิดว่าไอแบบนี้มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคอนเซปต์รายการที่น่าจะเป็นประโยชน์จริงๆกับคนดูได้ด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็อาจจะฮาด้วยในอีกทางหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยครับครับตอนนี้เป็นครัวกากากเลยมี3ตอนฮะ ครับก็จะเป็น2ตอนที่กรุงเทพแล้วก็เป็นสัญจรที่เชียงใหม่ตอนหนึ่งครับคือผมยังคุยกับเพื่อนว่าถ้ามีกึ๋นมีไอเดีย แล้วเขาไม่มีเงินหรือไม่มีโอกาสที่จะไปขึ้นไปอยู่ในสื่อหลักอินเทอร์เน็ตเป็นสื่อหนึ่งที่คุณไม่ต้องเสียเงินอะหรือคุณเสียเงินน้อยมากที่จะแสดงอะไรที่เป็นตัวเองออกมาแต่ทีนี้มันก็มีคุณทั้งคุณและโทษนะครับคือในแง่หนึ่งมันก็ ถ้าเราคือ feedback คือเนื่องจากมันเป็นสื่อสองทางอะใช่ไหมฮะก็ต้องเตรียมที่จะพบกับ feedback หลายๆอย่างด้วยฮะ
ตอนนี้ร้อนมากฮะ
ขณะที่น้าช้างหรือศาสวัตรบุญศรีอาจารย์ประจำภาควิชานิเทศศาสตร์คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมหาวิทยาลัยศิลปากรยอมรับว่ามีคนรู้จักมากขึ้นโดยเฉพาะนักศึกษาและเจ้าหน้าที่ที่มหาวิทยาลัยซึ่งคิดว่าเหตุผลที่ครัวกากกากได้รับความนิยมมาจากความเป็นธรรมชาติความสนุกสนานและการมีความรู้เรื่องอาหารอย่างแท้จริงของเชฟหมี
เชื่อกูสิฮะ หักฮะ
คุณเชฟหมีเนี่ยเขาเป็นพ่อครัวอยู่แล้ว นะทำแบบดีๆเขาทำได้ครับแต่ว่าอันนี้เขาตั้งใจทำให้มันดูแบบว่า ถ้าเกิดเป็นเรื่องแบบ postmodern เขาก็คือเป็นการรื้อธรรมเนียมเก่าๆทำแล้วก็สร้างบางอย่างที่มันดูแบบไม่เข้ากับการทำครัวขึ้นมาอะไรเงี้ย กินได้อร่อยจริง คือบางเมนูนี้อาจจะคิดว่ากินไม่ได้แล้วมันกินนะผมก็คือผมไม่เคยทุกเมนูที่เขาทำเนี่ย ผมไม่เคยทดลองกินก่อนนะครับ ผมก็กินณขนาดนั้นเหมือนกัน ใช่ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะกินได้แต่ว่าพอกินแล้วมันก็เขาเรียกว่าไงครับเหนือความคาดหมายอย่างเงี้ยดีกว่าว่ากดดันไหมก็ต้องว่ากดดันอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่คนดูแค่ในหมู่เพื่อนเราใช่ไหมครับมันก็มีคนที่เขาคาดความหวังอยู่แต่สุดท้ายคือเราก็กลับมาถามตัวเองว่าจุดมุ่งหมายที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่ออะไร คือเราก็ทำให้เพื่อนๆเราดู อยู่เหมือนกันเราก็ยังแสดงในความเป็นตัวเราอยู่นะฮะคือโอเคมันอาจจะมีเทปบางเทปที่มันฮาบางเทปที่มันไม่ฮามันก็ เราก็โอเคอาจจะต้องแบบว่าปรับปรุงอะไรแต่ว่าจริงๆคือมันก็เป็นรายการทำอาหารนะถ้ามันมีโอกาสมาคือหลายๆคนเพื่อนที่อยู่ในวงการเนี่ยก็เชิญชวนไปเหมือนกันนะครับแต่ปัญหาสำคัญคือเราทั้ง3คนเนี่ยมีงานประจำทำซึ่งงานประจำของแต่ละคนเนี่ยอย่างผมกับเชฟหมีนี่ก็เป็นบุคลากรในมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับมันก็มีภาระ ที่ค่อนข้างมากนะฮะ ซึ่งเราก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้ทำงานครัวกากาเป็นงานหลัก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำอะไรเป็นงานหลักเราก็อาจจะโดนไม่ตอบสัญญาได้อะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องให้ความสำคัญกับงานประจำก่อน
และปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์
ส่วนผู้ชมรายการครัวกากกากส่วนใหญ่บอกว่าชอบในความเป็นธรรมชาติของผู้ดำเนินรายการและวิธีการทำอาหารที่แปลกและง่ายสามารถนำไปทำกินเองได้
น้าช้างอย่าอยู่เฉยอะน้าช้างมาช่วยผมหน่อยฮะ น้าช้างช่วยบดถั่วหน่อยฮะ ให้ละเอียดละเอียดหน่อยให้ละเอียดละเอียด
มันสนุกอ่ะปกติถ้าพวกทำครัวตามรายการทีวีมันจะแบบดู มันทางการมันดูยุ่งยากไปหน่อยแต่อันนี้ก็แบบ เขาทำแบบง่ายแล้วก็เขาแบบทำแบบเป็นกันเองเหมือนแบบเราทำกันเองมันดูแล้วมันตลกเลยอะ
คือเขาใช้วัสดุต่างๆที่รอบตัวเขาอย่างเป็นประโยชน์อะครับคือแบบไม่เรื่องมากไม่แบบ ต้องอย่างงู้นอย่างนี้ต้องแบบต้องเป๊ะต้องเซตฉากอะไรเงี้ยเขาไม่ต้องมาถึงทำเลยแล้วก็ใช้สคริปต์แบบสดๆอะไรเงี้ยอย่างตอนแรกผมดูข้าวผัดอเมริกันเขาใส่เนยเยอะมากดูแบบเหมือนกินไม่ได้แต่พอผัดออกมามันดูดีก็ดูโอเค
อยู่ใน Facebook ของอาจารย์นะคะก็เข้าไปดูอะไรเงี้ยแล้วก็ คือแบบคนดูเยอะอะไรเงี้ยเพื่อนก็พูดต่อๆกันว่าเออดีสนุกตลกมากๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า คือมันทำให้เราแบบ คือแบบทำให้เราแบบของบางอย่างที่ไม่คิดว่าจะสามารถมาทำเป็นอาหารแบบอันนี้มาได้ก็เขาก็ทำให้เราได้ดูได้อะค่ะ
นี่เก่าขนาดไหนทิ่มลงไปเหมือนหินบาซอลเห็นไหมฮะ ใส่ลงไปครับถามว่าปริมาณเท่าไหร่เดาเอาครับ เดี๋ยวต้องชิมของแบบนี้ต้องชิมหมดอะไม่มีใครมาตรัสรู้หรอกว่าต้องใส่มากน้อยแค่ไหนนะ
ยังมีพื้นที่ว่างมากพอสำหรับผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์และความสามารถที่จะแสดงออกผ่านโลกออนไลน์เช่นเดียวกับที่ทีมงานครัวกากกากได้ทำสำเร็จไปแล้วปริยลักษณ์บุญมั่นครบมุมข่าวรายงาน